สวัสดีจ้า นี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุ อัปเดตของวันที่ 18 เช้าของวันที่ 18 สำหรับแม่หมูตัวนี้ ที่แม่กุ้งเคยทิ้งท้ายไว้ก็คือ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเนาะ สำหรับแม่หมูที่จะคลอด กำหนดคลอดนะเพิ่นเป็นวันที่ 15 แต่ว่าเพิ่นมาคลอดวันที่ 17 ก็คือเลยมา 2 มื้อ แต่ว่าในคลิปนั้นแม่กุ้งบอกว่าเพิ่นท้องน้อยเนาะ ท้องน้อย อาจจะได้ลูกแฝด <laughs> แต่พอเพิ่นคลอดมื้อวานนี้เนาะ เกินคาด เกินคาดนี่บ่แม่นว่าได้ลูกแฝด ได้ลูกสี่ตัวห้าตัวได้เพื่อนๆ หนึ่งตัวเนาะ ได้ลูกโทน โอ้ย เกิดแต่กับฉัน ลูกหมูตกใจราคาเนาะช่วงนี้ ตกใจราคา อันนี้ก็เกิดจากหลายสาเหตุ แต่ว่าแม่กุ้งขอบ่ลงรายละเอียดเนาะ เพราะว่าให้มันจบแค่นี่ละ ให้มันจบแค่ในของแม่กุ้งเองนี่ละ ขอบ่ลงรายละเอียดว่าเป็นเพราะสาเหตุอีหยัง จากที่เพื่อนๆติดตามแม่กุ้งมาสองคลิปสามคลิปที่แม่กุ้งว่าลูกหมูได้ลูกน้อย ได้ลูกจังใดล่ะ สามแม่นะเนาะ ที่ของบ้านหนองลาดที่รวมกันแล้วได้ 22 ตัว กะลองไปเบิ่งเนาะ แต่ว่าแม่กุ้งบ่ได้เว้าเนาะ แต่ว่าแม่กุ้ง เพื่อนๆลองไปพิจารณาเบิ่งว่าเกิดจากสาเหตุหยัง แต่ว่าแม่กุ้งขอบ่ลงเนาะ ขอบ่ลงรายละเอียด กะมาเล่าสู่กันฟังนี่แหละว่า สรุปแล้วแม่นี่เนาะ ขออัปเดตเป็นลูกหมูก็แล้วกัน <laughs> สรุปแล้วแม่นี่ได้หนึ่งตัวเนาะ ท้องน้อยๆ คิดว่าจะได้อยู่ประมาณสี่ตัวหรือสองตัว ทำใจไว้แล้วล่ะ แต่ว่าก็บ่คิดว่าเพิ่นจะได้ตัวเดียว หลายๆคนก็จะว่าบ่แม่นมันบ่เบิดบ่แม่กุ้ง บ่แม่นมันยังในท้องบ่ บ่แม่นเนาะ มีตัวเดียวจริงๆเนาะ ไม่มีลูกกอก ไม่มีมัมมี่ แล้วก็บ่ได้ตายดำเนาะ ตัวเดียว <laughs> ที่แรกเห็นเพิ่น ตอนเพิ่นคลอดเนาะ เห็นเพิ่นเป็นขี้น้อยลูกเพิ่นที่เป็นสีขุ่น สีดำ สีเหนียวเนาะ เหมือนกับกะปิ สี นึกว่าเพิ่นจะมีแบบลูกกอกออกมา อันนี้ไม่มีเนาะ ไม่มี จะเป็นเพราะสาเหตุที่เพิ่นเลยมา 2 มื้อ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเป็นสีนั่นเนาะ ถ้าเกิดเพิ่นอยู่ในเวลาก็คือบวกลบเนาะ 7 วันก็ถือว่าเพิ่นปกติ แต่ว่าถ้าเพิ่นอยู่โดนไปกว่านั้น ประมาณ 5 มื้อ 6 มื้อ 7 มื้อก็อาจจะบ่ยั่งเนาะ อาจจะบ่ยั่งสำหรับตัวนี้ เพราะว่าเพิ่นได้หน่อยพร้อมละ แม่เพิ่นบ่มีอันสิ่งกระตุ้น เพิ่นได้หน่อย แต่นี่ก็ยังถือว่าเพิ่นยังออกมาอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่เนาะ แต่ว่าก็ได้ลูกตัวเดียว เป็นตัวเมียเนาะ เป็นตัวเมีย <laughs> สำหรับคุณพี่อวยพรเนาะ คุณพี่อวยพรกะจักยังบ่ได้ทักไปหาเพิ่นอยู่ ว่าลูกแม่หมูที่เพิ่นจองไว้น่ะได้ลูกตัวเดียว จักเพิ่นสิเอาอยู่บ่ บ่เอาก็บ่เป็นหยังเนาะแม่นี่แม่กุ้งก็จะเก็บไว้เองเพิ่งคลอดบ่ได้เปิดไฟอีหยังให้ เพราะว่าเห็นเพิ่นได้ตัวเดียวเนาะเดี๋ยวจะเปิดไฟปลุกความร้อนให้ อันนี้ก็เป็นน้องเพิ่นเนาะน้องที่เพิ่นออก นี่แหละสาเหตุขอไม่ลงเนาะขอไม่ลงรายละเอียด เดี๋ยวรอ รอบหน้าให้โอกาสเพิ่นให้เพิ่นเลี้ยงลูกไปก่อนเดี๋ยวชุดหน้าเดี๋ยวเฮาผสมใหม่ จังค่อยมา คุยกันไปเรื่อยๆเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามแม่กุ้งก็ ถ้าเบิ่งว่าแม่นี่เนาะรอบหน้าเพิ่นจะได้จักตัวอันนี้คือท้องที่สองท้องแรกนะเพิ่นได้8ตัว สำหรับหมูท้องแรกก็ปกติอยู่แล้วเนาะเพิ่นอาจจะได้น้อยแต่ว่าท้องที่สอง บ่น่าจะได้น้อยกว่าเก่า <laughs> น้อยกว่าเก่าในที่นี้ก็คือน้อยมากเนาะหนึ่งตัวเห็นไหมนี่ แต่ว่าตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่ความสมบูรณ์เพิ่นได้น้ำนมแม่เพิ่นก็มีเพียงพอ ถ้าเกิดมีแม่หมูที่เกิดไล่เลี่ยกันเฮาก็สามารถ เอาไปให้แม่หมูตัวนั้นตัวอื่นๆเนาะซอยเลี้ยง โดยที่ให้แม่นี่เพิ่น รักษามดลูกไปสักอาทิตย์ถึง10มื้อนี่ล่ะเดี๋ยวเพิ่นก็เป็นสัตว์รอบใหม่ให้ได้ผสมแต่ว่า ตอนนี้ก็คือแม่กุ้งบ่มีหมูที่คลอดใกล้เคียงเห็นบ่เพิ่นหายลูกเพิ่นกินนม ใกล้เคียงกันเนาะ จะมีก็คือแม่พุ่นแม่พุ่นก็นี่ กำหนดคลอดก็คือวันที่15ก็ห่างจากแม่นี่ก็เกือบ10มื้อเนาะเกือบ10มื้อ ส่วนแม่นี่ก็ประมาณวันที่4ที่5ส่วนแม่ก่อนนี่ก็คือคลอดแต่วันที่5ที่6ไปแล้วเนาะเพิ่นห่างกันแฮงถ้าเฮาจะเอาลูกตัวนี้ไปซอยเพิ่นเลี้ยงก็บ่ได้แล้วเพราะว่า เต้านมเพิ่นแฟบแล้ว มีทางเดียวก็คือให้เพิ่นเลี้ยง ให้เพิ่นเลี้ยงลูกตัวเดียวนี่แหละไป หรือเฮาจะเอาไปเลี้ยงนมแต่ว่าเอาไปเลี้ยงนมเองก็เปอร์เซ็นต์รอด ก็มีแต่ว่าสิเมื่อยเฮาเนาะสิเหนื่อยเฮาก็บ่เป็นหยังให้เพิ่นเลี้ยงไปสักระยะหนึ่ง เบิ่งความสมบูรณ์ลูกหมูถ้าเกิดเพิ่นสมบูรณ์เฮาก็ หัดกินอาหารเรี่ยร่างก็ อนุบาลได้เลยเนาะว่าบ่เป็นหยังก็หลังจากนี้ไปก็บ่แม่นว่าเฮาจับยานมไปแล้วแม่เพิ่นจะเป็นสัตว์เลยก็บ่แม่นเนาะเพิ่นก็ใช้เวลาในการที่ รักษามดลูกเพิ่น ขับน้ำข้าวป่าขับของเสียซ้ำเพิ่นสิสร้าง ไข่เนาะตกไข่มาใหม่ก็10กว่ามื้อ10กว่ามื้อค่อยจะได้ ผสม เฮาก็ให้ลูกเพิ่นกินนมไปตามปกตินี่ล่ะก็จะซอยให้เพิ่นมดลูกเข้าอูได้เร็วเนาะถึงจะโตเดียวเสียเวลาแน่ก็บ่เป็นหยัง ก็ นี่ล่ะเลี้ยงหมูที่ไม่หมู มีได้มีเสียเนาะอยู่ที่ ดวงพร้อมล่ะแล้วก็ การดูแลเนาะการดูแลการทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดว่าพลาดขั้นตอนนี้ ก็คือพลาดไปกันเบิดเลยเนาะ ในช่วงที่หมูอุ้มท้อง หรือในช่วงที่ผสม แต่ว่าแม่กุ้งพลาดตอนผสมเนาะ พลาดตอนผสม แม่หมูพร้อม นิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ผสม ก็คือติดละ 100% เพราะว่าแม่กุ้งผสมหมูมานี่ ผสมเทียมนี่ ก็คือโดนเนาะ ใช้เวลามา 10 กว่าปีแล้ว เพราะว่าจะผสมเทียมแบบ 100% บ่เคยพลาดเนาะในการผสม ติดแน่นอน 100% แล้วก็บ่เคยพลาดเนาะ <laughs> นอกจากว่าแม่หมูนั้นๆ จะมีปัญหาที่เฮ็ดให้บ่ติด หรือจะต่างๆ เนาะ แต่ว่าตัวนี้ก็ติด แต่ว่าบ่อยากลงรายละเอียด อ่ะ บ่เป็นหยัง ให้เพื่อนๆ ไปคิดพิจารณาเอาว่ามันน่าจะเป็นเพราะสาเหตุอีหยังเนาะ แต่ว่าเพิ่นเป็นพร้อมกันนี่ สี่เนาะ ตัวนี้ตัวที่สี่ ตัวนี้ตัวที่สี่ ผสมไล่เลี่ยกันพร้อมเนาะ ผสมไล่เลี่ยกัน น้ำเชื้อกะอันเดียวกันเนาะ อันเดียวกัน อันเดียวกัน น้ำเชื้ออันเดียวกัน สามแม่นี่ใส่น้ำเชื้อพ่อเดียวกันเนาะ <laughs> เว้าไปเว้ามาเพื่อนๆ ก็จะฮู้อีกละว่าเป็นเพราะสาเหตุอีหยัง อ่ะ แค่นี้ละเนาะ มาอัปเดต EP 3 สำหรับลูกหมูตกใจราคาของแม่กุ้ง ตกใจแฮง แม่นี่ฮั่งตกใจแฮงเนาะ สำหรับคลิปต่อไปก็จะมาอัปเดตลูกหมูที่ของบ้านหนองลาดตอนไปแล้วเรียบร้อย ตอนไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะว่าเพิ่นเป็นแบบใด แล้วก็จะมาอัปเดตแม่หมูที่เพิ่นจะคลอด สองแม่นี้ก็คือมีเจ้าของแล้วเนาะ ของพี่นิวสกลนคร เพิ่นจองไว้ก็คือเดือนละสองแม่ แต่ว่าเดือนต่อๆ ไปอาจจะเว้นไปโดนอยู่ เพราะว่าหมูแม่กุ้งนั้นผสมข้ามเดือน เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันยาวๆ เนาะ สำหรับช่องนิภาพร จันทเกตุ ช่องของแม่กุ้งเองเนาะ เลี้ยงหมูแบบบ้านๆ ง่ายๆ ในแบบเล่าสู่กันฟัง มีปัญหาอิหยังเฮาก็แก้ไขในแบบง่ายๆ ของเฮาเนาะ ให้บ้านๆ คอกหมูกับคอกบ้านๆ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุ เรื่องหมูๆ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตลูกหมูของลูกค้าบ้านหนองลาด คลิปนี้ก็สวัสดีจ้ะ